สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บมะม่วงกันนะคะ กับน้องพิต้า
โอเคค่ะ
มาเก็บมะม่วงพิต้ามาเร็วช่วยกันเก็บมะม่วง
อุ้ย มะม่วงหล่นเยอะเลยค่ะกำลังสุก
เอาถุงมาวางไว้นี่ก่อน แล้วเองก็เอามะม่วงมา อันไหนที่มันเป็นอย่างนี้ก็เอามาก็ได้เดี๋ยวพี่ดู
ด้านไหนอะ
หยิบเลยเนี่ยมะม่วงเพียบเลยช่วยกัน เองก็จับเลย
กระจุกกระว่ามัน
ไม่ต้องกลัว
แล้วมันมีอย่าง
มีแต่เองก็ไม่ต้องจับเลย พี่ก็ชินแล้วล่ะ
ไปเก็บได้สักต้นหนึ่งเลย
<laughs> ก็เองไม่เก็บอ่ะ
ก่อนเลยสิ
เองไม่ต้องกลัวมันไม่มีอะไรหรอกตัว มันไม่ต่อยหรอก พี่ โอ้โอ้ อันนี้มันไม่มีแล้ว ไปโอ้ยไป ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้
ผมจะขอดูข้างในมันก่อน
ไม่มันผมว่ามันมี ไอ้น่าจะ มีตัวอะไรกินแล้วอ่ะ
หนูวางตะกร้าไว้ก่อนลูกมันจะได้ไม่หนัก
นี่หนูเอาไปปอกให้ตองกินได้ไหม
ได้ค่ะ ไปไหนคะ
โอ้ลูกนี้มันไม่ดีหรอก
เดี๋ยวไปให้ผม
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่าไม่เป็นไร โยนไปไกลๆ ตรงนู้นนะลูก น้ำหอม
ไม่ไม่ดีหนูไป ลูกนี้ไม่ดี
ข้างนอกเดี๋ยวแม่ไปปอก เดี๋ยวแม่ไปเก็บเอง
ทำอะไรอะ ไม่ช่วยกันเก็บเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่มีแล้วแม่จ๋า
ตรงนู้นนะลูก อืม
ไม่มีแล้ว
ก็ไม่เคยจะ
เริ่มหมดแล้วหมดแล้ว
ไม้ติดกล่อง
มานี่นี่อีกสองลูกนี่ค่ะ เห็นไหมหนูไม่เห็นเนี่ย ลูกเนี้ย จะได้ไหม แล้วนี่ลูกอีกลูกนึงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยอีกลูกนึงเนี่ย
หนูเก็บไม่ได้
หนูเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันหล่นเนี่ย
โอ้เยอะพี่ต้าเอาไม้เขี่ยให้หน่อย
เอามือหยิบเลย
ระวัง
หยิบได้ไหมพี่ต้าหยิบเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยายเก็บเอง เก็บได้ไหมคะ ระวังนะ
ไม้มันนี่น่ะขอไม้หน่อยไปด่าขอไม้หน่อย
เดี๋ยวมันหล่นลงไป
เฮ้ย
อุ้ยทั้งบนสุกเยอะเลย
เอามาคืนด้วยมา
สุกเยอะเลยน้ำหอมข้างบน
อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวดูข้างบน
เอามานี่
ข้างบนกำลังสุกเลยค่ะดู
นี่จะวิธีสับปะรด
ได้แล้วแม่จ๋า
แต่แม่กับแม่แม่ นะคะ โอเคค่ะ
ดะ อันนั้นทีเลยกระทืบเลย
โอเคนะคะ มาปิดคลิปก่อนค่ะ
โอ้
สวยๆ
สีเหลือง
น้ำหอม
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย